ด้วยหัวใจของครูคือผู้ให้ กลงปีนังทำได้ไม่แปลเปลี่ยน กลยุทธ์รุกและชนปนแนบเนียน ตราบเกษียณเทียนดวงกล้ายังท้าทาย ดอกสโหนยังผลิบานตระการต้น ไตรรัตน์ดลดังคิดจิตแน่วแน่ ให้เปี่ยมสุขสมหวังมิผันแปร พรนี้แด่เพื่อนครูคู่ยะลา แปดสิบพรรษาพระราชินี ราชรักภักดีครูศรีแผ่นดิน
กุมารทองเอ้ย กุมารทองลูกพ่อ ยังอยู่อีกไหมกุมารทอง ยังอยู่ลูก ทำไมไม่ติดอะลูก
อาจารย์ครับ อาจารย์
กุมารทอง
อาจารย์เท่งครับ
โอ้ใครเรียกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบารกรรมคาถาก่อน
อาจารย์เท่งครับ
ใครเรียกกุมารทอง
ผมมีเรื่องอยากรบกวนอาจารย์เท่งหน่อยครับ
เดี๋ยวไปดูหน่อยกุมารทอง ฟุตตุ้ย ทำไมไม่ติดกุมารทองเจ้าอย่าเล่นแปลก
เทียนเปียกครับอาจารย์เท่งครับ
ๆเออเตียนอาจารย์ยังดีอยู่ ยังติดไฟเดียวเทียนอาจารย์ เออ นี่เขามาทำอะไรใครที่ไหน เออ เอา เจ้ามาหาใคร
ผมมาหาอาจารย์ครับผมมีเรื่อง
เออ เฮ้ย
ผมมีเรื่องเดือดร้อนใจครับอาจารย์
กุมารทองเขาหัวเราะอะไรกุมารทอง ฮะ เอาเขาว่าพ่อทำเพิงหรือ <laughs> เออเห็นก็เอาไม่ได้
มีเหรอครับอาจารย์ผมอยู่ใกล้ๆยังไม่เห็นครับอาจารย์
ถ้าใครอยากจะเอาก็โทรมาหาที่ศูนย์ แปด เก้า สี่ หก สอง เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เออกุมารทองมาวันนี้ก็มีของดี
อาจารย์ครับผมผมไม่สบายใจครับอาจารย์
เอาเจ้า ไปไหน เอาเจ้ามาหาข้าทำไม
ผมมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจครับอาจารย์ผมผมหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งครับอาจารย์
เอาแล้วไปไง
เขาไม่เคยสนใจผมเลยครับอาจารย์
เขาไม่สนใจเจ้า
จีบก็แล้วตามตื้อก็แล้ว
เออดูก็เจ้าก็หน้าตาก็พอดูได้อยู่เอาเดี๋ยวข้าจะให้ของดี ข้าจะลงหน้าหน้าท้องให้เจ้าข้ามาใกล้ๆไอ้หลวงนมให้ เอาเอา เออ
แล้วมันจะได้ผลหรือเปล่าครับอาจารย์
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอมจังงังจังงังให้หญิงรักหญิงหลง เห็นเจ้าก็จะงงงวยแล้ววิ่งเข้าหาเจ้าโอม
แล้วมันจะได้ผลจริงหรือเปล่าครับอาจารย์
ได้ผลเอาละข้ามีของขลังมาเยอะเจ้าจึงไปแบ่งให้คนที่มาในงานนี้ นี่ของจากวัดพนัญเชิงจังหวัดอยุธยา
โอ้ขอบคุณมากครับอาจารย์
เอาเลย อ๋อ อะไรอีกแล้วคนจะดูของหมออีก
ได้ยินได้ยินเสียงกุมารทองครับอาจารย์
อะไรนะอะไรนะลูกพ่อ อ๋อเจ้าร้องวันนี้เจ้าจะ ได้รับชัยชนะในการแข่งขันในครั้งนี้ เดี๋ยวข้าจะเป่ามนต์ให้กรรมการณจังงัง
ขอบคุณพระอาจารย์มากครับ
อ๋อโชคดีโชคดี
โอ้ จะเป่าคาถามหารวยหญิง สวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ ม จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ผมมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทยภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผล บุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามหา ไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา โอมมัวเป่าคาถามหา ไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา
ความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่า ผสมผสานในบทเพลงลูกทุ่งไทย ให้มีความรักความสามัคคี ในชุด เอกลักษณ์ไทย
หลายร้อยปี ดีดัก เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนดึงว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชคถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคน สูงกว่า และศรัทธา ในครูผู้เคยส อนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้อมพระนมไว้เคารพผู้ใหญ่เป็นอาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จาง ประเทศไทยตั้งแต่สร้างมิเคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เราทำดี รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จาง ประเทศไทยตั้งแต่สร้างมิเคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เราทำดี